นางสุพรรณมัจฉานะคะ ซึ่งเป็นปลาที่อยู่ในมหาสมุทรนะคะ ส่วนหนุมานนะคะ ก็เป็นรูปพระพายนะคะ กับนางสวาหะนะคะ เดี๋ยวจะดูสิคะว่าหนุมานตัวนี้จะจับนางปลาได้หรือไม่นะคะรายงานตัวเองก่อนลูก ชื่ออะไรลูก
ผมชื่อเด็กชายกันตพล นามสกุลวิรชัยเสวิน
อายุเท่าไหร่คะ
หกขวบอะ
หกขวบอ่าหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงอรยา ยาวีชัยเส วิน
อ่าอายุกี่ขวบคะ กี่ขวบลูก
หนึ่งขวบ
หนึ่งขวบเท่านั้นนะคะหนึ่งขวบมาลำได้เลยค่ะนะคะอันนี้สี่ขวบอันนี้ห้าขวบกว่านะคะเตรียมที่จะไปปหนึ่งอันนี้เตรียมที่จะขึ้นอนุบาลสามนะคะแต่ยังไม่ถึงอีกสี่เดือนค่ะ หนึ่งขวบเนี่ยแฟนคลับตกใจหมดแล้วลูกอ่ะเดี๋ยวเชิญรับชมนะคะให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะว่าไงคะ
โรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเสงค่ะ โรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเสงค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากค่ะอ่าลืมประชาสัมพันธ์ค่ะโขนเด็กนะคะจากโรงเรียนวัดเทหพลอยเจเสงโรงเรียนเล็กๆแต่หัวใจในการทำงานสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยไม่เล็กนะคะยิ่งใหญ่ โตมโหฬารเลยค่ะนะคะสำหรับเวทีนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงครามนะคะที่ ให้เวทีนี้นะคะให้เด็กๆเยาวชนในจังหวัดสมุทรสงครามได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยกันนะคะแล้วก็โดยเฉพาะนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานะคะที่สนับสนุนกิจกรรมเพื่อเยาวชนในจังหวัดเสมอมานะคะค่ะเชิญรับชมการแสดงโขน